รถที่ติดฟิล์ม Super Hi-Kool First Class ติดแล้วจะเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวให้อายเอาเครื่องมาลองวัดให้ดูเลย ป้องกันค่าความร้อนโดยรวมหรือว่าค่า T-cer เนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ป้องกันรังสีอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วก็ตัว ยู วี นะคะ กันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาเพิ่มสารพิเศษที่มีชั้นสะท้อนความร้อนกว่า สิบ ชั้น
เราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ้ย ตอนเนี้ยฟิล์มเราเริ่มไม่โอเคแล้ว เราต้องเปลี่ยนฟิล์มแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปลองขับผ่าน Easy Pass กันว่าจะไม่มีปัญหาจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้นะคะเราไม่ได้มารีวิวรถ แต่ว่าเราจะพามาดูการติดฟิล์มกัน เออสืบเนื่องมาจากตอน Motor Expo ปีที่แล้วเนาะ คือเราพาไปดูฟิล์ม
อืม
Super Hi-Kool First Class อันนี้เป็นฟิล์มตัวใหม่ที่เขาเปิดตัวขึ้นมา เพราะว่าลูกค้าของ Hi-Kool มีเยอะมากอยู่แล้ว แล้วคือลูกค้ารู้สึกว่าที่ติดอยู่มันก็ดีแต่ว่าคือเงินเหลืออะอยากได้คุณภาพที่ดีกว่านี้อีก Hi-Kool อัปเกรดราคาเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมเพราะฟิล์มเธอมันแบบคุณภาพดีมาก
ใช่
Hi-Kool ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าโดยเฉพาะนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพามาดูกันว่ารถที่ติดฟิล์ม Super Hi-Kool First Class ติดแล้วจะเป็นยังไง ซึ่งรถที่เขาเอามามีฟิล์มอยู่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่ตอนลอกปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวติดให้ดูให้เห็นความแตกต่างเลย แล้วก็เดี๋ยวไปลองใช้กันด้วย
ใช่ แค่ชื่อรุ่นก็ First Class แล้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ไป
ซึ่งฟิล์ม Super Hi-Kool รุ่น First Class เนี่ยสามารถลดพลังงานความร้อนรวมหรือค่า T-cer สูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังผ่านการรับรองมาตรฐานระดับสากลจาก บี เอส อี เอ็น และ เอ เอส ที เอ็ม Standard อีกด้วย ซึ่งฟิล์มตัวนี้ของ Super Hi-Kool นะคะเขามีคุณสมบัติที่ทนทานกว่าอายุการใช้งานยาวนานกว่า กันความร้อนได้สูงขึ้นทำให้เวลาเราเอาไปติดเนี่ยรถเราก็จะเย็นกว่าฟิล์มทั่วไปในท้องตลาด
อืม แล้วเขาก็การันตีคุณภาพฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ Super Hi-Kool First Class นะคะ รับประกันนานถึง แปด ปีเลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้มาดูฟิล์มจริงๆกันว่าเขามีให้เลือกเบอร์ไหนบ้างนะคะ
อืม
อันนี้คือ Super Hi-Kool First Class จะมีทั้งหมด ห้า เบอร์ จริงๆแล้วคือมี สี่เปอร์เซ็นต์ ความเข้ม แต่ว่ามีสีให้เลือกอ่ะก็คืออันนี้ เอฟ ซี สามสิบ จะเป็นตัวที่อ่อนที่สุด อันนี้จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับคนที่อยากได้ความใสๆเคลียร์ๆ
อืม ใช่ อยากให้คนข้างนอกมองเห็นเราอยู่นิด
สองอันนี้ เอฟ ซี ยี่สิบ กับ เอฟ ซี สิบแปด อ่ะจะเป็นที่ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่าจะมีให้เลือกสองเฉดสี
ๆอืม
สังเกตเลยคือสีเขาจะมีความที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าความเข้มอะเท่ากันเลย
อืม
ก็คือใครอยากได้เบอร์ หกสิบ นะคะ ความเข้มประมาณนี้ก็สามารถเลือกได้ ซึ่งรถที่จะติดวันนี้จะติดเป็นตัว เอฟ ซี ยี่สิบ ไปดูของจริงกันว่าติดแล้วจะเป็นยังไงอ่ะถัดมาใครที่อยากได้ความเข้มมากขึ้นก็มี
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ เอฟ ซี สิบห้า
อืม
จะเห็นเลยว่าเข้มกว่าตัวเดิมอะถ้าเทียบกับ สิบแปด เห็นไหม อันนี้ก็จะมีความเข้มที่มากกว่า
อ่า เพิ่มความ private ไม่ค่อยอยากให้ใครเห็นในรถละ
หรือถ้าใครอยากได้แบบเท่สุขุม
อืม
รถมองแทบไม่เห็นข้างในก็อันนี้เลย เพราะว่าติดปุ๊บด้านนอกก็คือเกือบจะทึบแล้ว มองข้างในแทบไม่เห็นเลย แต่ว่ามองจากข้างในอ่ะจะเคลียร์ใสชัดอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเบอร์
อืม
เอฟ ซี ศูนย์ห้า จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือแบบ private สุดๆเลยล่ะ
เข้มทึบเลยล่ะ เชื่อว่าหลายคนนะชอบแบบ private สุดๆ แต่ว่าวันนี้นะคะ
อืม
รถที่มาติดเป็น Avatr วันวัน
ใช
เขาก็จะติดเป็นเบอร์นี้
่
เอฟ ซี ยี่สิบ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
อ่า
ซึ่งคุณสมบัติหลักๆของการติดฟิล์มกรองแสงรุ่นนี้อย่างแน่ๆเลยเนาะก็คือประเทศไทยมันร้อน
อืม
อันนี้ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศให้ห้องโดยสารเย็นตลอดการเดินทาง เวลาที่เราขับรถไปเราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะรู้สึกร้อนขึ้นมาแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ช่วยกรองแสงอันนี้ช่วยถนอมสายตาให้เราด้วย เพราะว่ามันทำหน้าที่เหมือนแบบแว่นกันแดดของเราอะเออกรองแสงอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น เวลาที่เราขับขี่ตอนคืนอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่ชัด
อืม ทีนี้เดี๋ยวเราเรียกผู้เชี่ยวชาญมาคุยกับเรากันสักหน่อยดีไหม
ใช่
อ่ะ ขอเรียนเชิญพี่แบงค์ค่ะ
ขอเรียนเชิญค่ะ ตอนนี้พี่แบงค์กำลังติดอีกคันหนึ่งอยู่
ถูก
เรียนเชิญมาคันนี้เลย มาค่ะพี่แบงค์ขอ
ตรงกลางเลยค่ะพี่แบงค์
สอบถามอะไรยากๆนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อย่างคันด้านหลังที่เรากำลังจะติดฟิล์มกันเนี่ยค่ะ แต่ละบานเขาติดความเข้มเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
ของเก่าจะเป็น แปดสิบ นะครับ ข้างหน้า หกสิบ
ดำทึบเลย
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ของใหม่ก็คือตามที่พวกเราบอกไป เป็
อืม
ครับ
นตัว เอฟ ซี ยี่สิบ
รอบคันเลยไหมคะพี่แบงค์
ใช่ครับ รอบคันครับ ดูออกมาจะเคลียร์กว่านี้ เพราะว่าของเก่าอ่ะจะเป็นโทนสีดำจะดูเข้ม
อืม
แล้วก็ด้วยความที่เปอร์เซ็นต์ข้างๆ แปดสิบ อ่ะ ยังไม่ค่อยแนะนำให้ขับตอนกลางคืนมันจะมองลำบาก
อืม แล้วเรื่องของอายุการใช้งานค่ะ ติดครั้งหนึ่งอยู่ได้กี่ปีอะไรยังไงบ้างคะ
ตัว เอฟ ซี ของเรานะครับ จะรับประกันอยู่ที่ แปด ปีนะครับ แต่ว่าการใช้งานฟิล์มกรองแสงในแต่ละคันอ่ะจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
โดนแดดมากแดดน้อยครับ
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมี
อืม
ห้าหก ปีขึ้นไปที่ฟิล์มอยู่ได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
อืม
รถที่โดนแดดมากๆอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะได้แค่แบบ หกเจ็ด ปีอะไรเงี้ยครับ
อืมหกเจ็ด
อืม
ครับผม
ปีก็เยอะแล้วนะ
เออจริง
ครับผม
อีกข้อหนึ่งค่ะไออยากรู้ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ้ยตอนเนี้ยฟิล์มเราเริ่มไม่โอเคแล้ว เราต้องเปลี่ยนฟิล์มแล้ว
เราสังเกตจากตัวฟิล์มได้ครับ ขึ้นแบบมัวๆหรืออะไรผิดปกติก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ศูนย์ครับ
คือแบบถ้าเรารู้สึกว่าขับรถไปแล้วเริ่มเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
เริ่มมองไม่ชัดเริ่มอะไรอย่างงี้
ครับผม
แล้วถ้าสมมติเอารถเข้ามาติดฟิล์มต้องทิ้งรถไว้นานแค่ไหนคะ ใช้เวลาติดนานไหม
ขึ้นอยู่กับรุ่นรถครับก็ประมาณ
อืม
สองถึงสี่ ชั่วโมงนานสุดก็รถตู้ก็ประมาณ
โอเค
สี่ ชั่วโมง
อ๋อ ก็คือสามารถรับรถวันนั้นได้เลย
ครับ ใช่ครับ รับรถได้เลย
เรามาเริ่มติดคันนี้กัน เริ่มตั้งแต่ลอกเลย หนูอยากเห็นว่าลอกออกมาแล้วแบบฟิล์มเดิมเขา
ได้ครับ
อืม
เป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวติดใหม่ให้เห็นกันไปเลย
ใช่ นี่นะคะพี่แบงค์กำลังจะลอกฟิล์มเก่าออกดูนะ จริงๆอ่ะฟิล์มเก่าเขาคือค่อนข้างที่จะเข้มเลยพอลอกออกมาปุ๊บเนี่ย เห็นปะสีกระจกคือใสมาก นี่ นี่อันนี้คือกระจกที่ไม่มีฟิล์มค่ะแล้วก็อันนี้ฟิล์มเห็นปะแทบไม่เห็นมืออายเลยอะคือฟิล์มเก่าเขาค่อนข้างเข้มนะคะ ระยะเวลาการติดฟิล์มอะเหมือนจะขึ้นอยู่กับการที่ฟิล์มเก่าเราลอกยากลอกง่ายแค่ไหน แล้วก็กาวอะติดกระจกแค่ไหนด้วย อันนี้ถือว่าง่ายไหมคะพี่แบงค์
ครับ ก็กลางๆครับ
อ่านี่
ก็จะทิ้งกาวอีกนิดนึง
อ่าเขาจะมีการแบบต้องเก็บงานตรงกาวนิดนึง ก่อนที่จะติดอันใหม่เข้าไป
ต้องทำความสะอาด เยอะเลย
อย่างบานหน้านะคะ พี่เขาลอกฟิล์มเก่าออกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมีคราบกาวอยู่นะ ก็เลยจะต้องทำความสะอาดคราบกาวเดิมออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะติดตั้งฟิล์มใหม่เข้าไป
แทมแทมแทมติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฟิล์ม
เออ
Super Hi-Kool รุ่น First Class อันนี้รอบคันจะติดเป็นเบอร์ เอฟ ซี ยี่สิบ นะคะ ก็คือถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ เดี๋ยวเราขับออกไปข้างนอกกันไหมว่าอยู่กลางแจ้งจะเป็นยังไง อยู่แดดจะจัด มองข้างนอกจะมีความทึบใสแค่ไหน แล้วมองจากข้างในเป็นยังไงไปเลย มาค่ะทุกคน คือฟิล์มกรองแสงก็ต้องให้เห็นแสงชัดๆแบบนี้นะคะจะเห็น
ถูกก็ต้อง test ระบบอ่ะ
เนี่ยร้อนมาก อ่ะเดี๋ยวให้อายเอาเครื่องมาลองวัดให้ดูเลย ว่าค่าที่เขากันความร้อนได้กันแสงได้จะเป็นยังไงบ้าง คุณสมบัติของฟิล์มรุ่นนี้นะคะ คือเขาสามารถป้องกันค่าความร้อนโดยรวมหรือว่าค่า T-เซอร์ เนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ป้องกันรังสีอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยอะ
นี
เอาที่ประตู่ ก่อนอะ
อ่ะ ที่ประตูก่อนวิธีวัดก็คือเราแกะออกมาอย่างนี้ แล้วเราเอาอันนี้ดูดเข้าไปด้วยกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ แสงส่องผ่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาตีเป็นว่าก็คือติดฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แล้วก็ตัว ไอ อาร์ นะคะ กันได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เห็นไหม แล้วก็ตัว ยู วี นะคะ กันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ
ไม่ต้องกลัวดำ แต่ตอนนี้กันแดดที่เราทามาน่าจะกัน ยู วี ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นี่ อันนี้ค่าที่วัดได้จริงเลยนะคะ แนบไปกับกระจกเมื่อกี้เลย
อ่ะลองวัดข้างหน้ากันบ้าง
อ่ะได้ อืม สนุกและเล่นแบบเนี้ย <laughs> ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าด้านหน้านี่โดนแดดจัดเลยนะ แต่ว่าก็ยังกันรังสีได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงสุดของเขาก็คือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลิศเลยล่ะ เลิศเลยล่ะ ร้อนจริงตอนเนี้ย
โอเค มั่นใจแล้วว่ารถกันได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองขับออกถนนจริงกัน แล้วก็เดี๋ยวลองผ่าน Easy Pass ให้ดูด้วย เพราะว่าฟิล์มตัวเนี้ยคือเขาไม่กีดกันสัญญาณ สามารถแบบขับผ่าน Easy Pass อะไรเงี้ยได้สบาย เดี๋ยวเราไปลองขับจริงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงก็ออกมาขับกันนะคะทุกคนจะบอกว่า feeling เป็นยังไง รู้สึกสบายตาไหม
เออ รู้สึกมองเห็นถนนชัดเจนอยู่นะ
ใช่ อย่างหนึ่งที่ปังรู้สึกได้เลยคือตอนอยู่ข้างนอกอะร้อนมาก พอเข้ามาไม่มีความอบของไอร้อนอยู่ในรถเลย อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้จอดตากแดดนานมากเนาะ
อืม
แต่คือความร้อนอะไม่ได้เข้ามาเลย คือณตอนนี้หลังคาเขาที่เป็นหลังคากระจกอะไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสงเพิ่ม จับไปยังมีไอร้อน แต่ว่าถ้าจากด้านข้างอะเอามือไปอังใกล้ๆกระจกอะแทบไม่มีความร้อนเลย
อืม
ฟิล์มตัวนี้เขาเพิ่มสารพิเศษที่มีชั้นสะท้อนความร้อนกว่า สิบ ชั้น ทำให้ความร้อนอะไม่ไปกักเก็บอยู่ที่ตัวเนื้อฟิล์ม
อืม
เวลาเราเอามือไปจับไปอย่างเงี้ยจะไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อน หรือความร้อนมันก็จะไม่แบบระเหยเข้ามาในรถ มันจะเป็นการสะท้อนออกไปเลย ทำให้ประสิทธิภาพในการกรองความร้อนของเขาอ่ะมันยิ่งดียิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็อย่างที่เขาบอกเลยว่าฟิล์มเขามีความใสเคลียร์คมชัดสูง ตอนนี้พอเรามาลองขับนั่งอยู่ในรถก็รู้สึกได้เลยว่า มองจากข้างนอกอ่ะมีความทึบใช่ไหม พอเข้ามาข้างในอ่ะใสแบบใสเลย
อืม ใช
แล้วตาเราอ่ะไม่รู้สึกเหนื่อยล้า
่
เหมือนเขาแบบว่าช่วยกรองแสงได้ดีเหมือนเวลาเราใส่แว่นกันแดดจริง
อืม คือเหมือนเราไม่ต้องเพ่งสายตาว่าเฮ้ยถนนเป็นยังไงอ่ะ อันนี้คือเขากรองมาให้ระดับหนึ่งเลย
อืม ซึ่งอันเนี้ยสำคัญนะ เพราะว่าบางทีเราขับรถนานๆไกลๆ แล้วยิ่งประเทศไทยแดดแรงขนาดเนี้ย บางทีมันไม่ได้ร้อนแต่แสงมันจ้า แล้วมันทำให้เราขับรถแล้วเราเหนื่อย หลายคนน่าจะเคยเป็นถ้าติดฟิล์มไม่ดีขับรถไปแล้วมันแบบ
อืม
มันล้ามันเหนื่อยสายตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเราเลือกฟิล์มที่เขากันความร้อนได้ดีเวลาเราขึ้นรถมาใช่ปะเราไม่ต้องเปิดแอร์แรง อันนี้ก็ช่วยประหยัดพลังงานไปอีก
อืม
เข้ามาปุ๊บเปิดแอร์เย็นเลยสบาย อันนี้คือชอบมาก รู้สึกว่า Hi-Kool ทำถึง จริงๆตัวเริ่มต้นของ Hi-Kool ก็โอเคแล้ว พอมาลอง Super Hi-Kool ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวมาก ตัว First Class อันนี้คือเขาทำได้อย่างที่เขาบอกจริงๆอะทีนี้ด่านสุดท้ายของการทดสอบวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองขับผ่าน Easy Pass กันว่าจะไม่มีปัญหาจริงหรือเปล่า อันนี้คือเพิ่งติดเสร็จเลยวันนี้ นี่เดี๋ยวเราจะผ่าน Easy Pass กันแล้วนะคะทุกคนอยู่ข้างหน้าเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย อันนี้ไม่ได้ติดนะ เพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มเสร็จขออนุญาตถือ
ด้านหน้านี้แล้วนะคะ อ่า
นี่
อ่า
นี่ผ่านฉลุย
สบายบือเลยล่ะ
คือชิลๆ ไม่ต้องเปิดกระจกเพื่อยื่นออกไปข้างนอก
อืม ถูก
ผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ลองแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นสัญญาณแบบตามหมู่บ้านหรือคอนโดอะไรเงี้ยทุกคน คือคลื่นสัญญาณแต่ละที่อะความถี่มันต่างกันบางทีอาจจะมีบางที่ที่แบบเข้าไม่ได้เพราะว่ามันไปรบกวนคลื่นสัญญาณอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเป็น Easy Pass รับรองผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ไม่กีดกันสัญญาณ Easy Pass แน่นอน
สำหรับวันนี้ที่ได้มาลองฟิล์ม Super Hi-Kool รุ่น First Class นะคะ บอกเลยว่าประทับใจมาก
อืม
คือครั้งก่อนอะอยู่ในงาน Expo ไม่ได้ออกแดดจริงๆไง แต่อันนี้ได้ออกแดดจริงแล้วก็ได้ลองออกมาขับด้วย คือรู้สึกว่ามันตรงตามกับที่เขาบอกเลยว่าทั้งกันความร้อนได้ดีเนาะ แล้วก็กันรังสี ไอ อาร์ อันนี้เราไม่รู้หรอก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ร้อนอะเราขึ้นมาแล้วเราไม่ร้อนแล้วเราก็ไม่แสบตา เท่านี้ก็คือประทับใจแล้ว แล้วก็ถ้าใครจะเอามาติดนะคะเขามีการรับประกันให้ถึง แปด ปีเนาะ อายุการใช้งานจริงๆของฟิล์มอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยว่าแบบสมบุกสมบันขนาดไหน
ใช่ แต่โดยรวมคือประทับใจมาก เพราะว่ามองจากข้างในเนี่ยเห็นข้างนอกเคลียร์ชัด แล้วก็ข้างนอกมองไม่เห็นเราด้วย
ใช่ แล้วก็ถ้าใครอยากติดนะคะ หรือสนใจจะติดฟิล์มรุ่นนี้ สามารถทักไปที่เพจ Facebook หรือ ไลน์ แอท Super Hi-Kool Film ได้เลย ชื่อเหมือนกันทั้งสองช่องทาง เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ใน description ใครที่เป็นลูกค้า Hi-Kool อยู่แล้วติดมาหลายรุ่นติดมาหลายคัน
อืม
หรือว่าใครที่กำลังจะซื้อรถใหม่ อยากจะติดฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากให้รถของเราได้ฟิล์มที่มีคุณภาพก็ต้อง Hi-Kool เลย เอารถที่เรารักเนี่ยไปติดฟิล์มให้มันแบบอีกเลเวลหนึ่ง ก็สามารถเอาไปติด Super Hi-Kool รุ่น First Class อันนี้ได้นะคะ จะได้สะท้อนตัวตนแห่งความเป็นผู้นำด้วยฟิล์มกรองแสงระดับ First Class อย่าง Super Hi-Kool First Class อันนี้เลย
สวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บอกเลยว่าไม่ร้อน แดด สามสิบสาม องศาทำอะไรเราไม่ได้
ถูก